พี่น้องครับวันนี้สวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับจะพาพี่น้องไปพิสูจน์การนำเมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ซึ่งเป็นเมล็ดที่แกร่งแข็งแรงอัตราการรอดสูงนะเรานำไปเพาะที่กระบะทรายเป็นอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องตามไปดูเลยนะครับนี่คือเมล็ดผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับหลังจากที่เรานำเปลือกออกวุ้นออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วเราจะไป เพาะนำไปหมกที่กระบะทรายพี่น้องดูนะครับ อันนี้ เราหมกไว้นะฮะ เราหมกไว้ก็ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นี่เรามาพิสูจน์กันครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นไหมนี่ เป็นเมล็ดที่ค่อนข้างจะแกร่ง แข็งแรง สมบูรณ์ นี่ครับพร้อมที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลยนะครับ พี่น้องหลายท่านนำไปปลูกแล้วบอกว่า ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็มีอัตราการรอดสูงจริงๆนี่คือเป็นเมล็ดพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่า ผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ลองดูนะนี่ครับโอ้ยาวมากสวยงามนะครับ เป็นเมล็ดที่แข็งแรง นะพร้อมปลูกจริงๆนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องดูให้ดีนะครับ เนี่ยพี่น้องดูให้ดีนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น รากเขา นี่ฮะรากเขาออกมา นี่สวยงามนะครับ อืม ครับพร้อมที่จะ นำไปปลูกได้เลยนะครับอ่าอันนี้เป็น พันธุ์ผักหวานป่าเป็นเมล็ดนะฮะพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ถ้าพี่น้องอยากได้ต้นกล้าตอนนี้เรามีอยู่นะครับทักทายมานะครับ